สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม ตอนนี้นะเราอยู่ที่สยามพารากอนนะครับผมเรามีนัดกับพี่ต้นมีนัดกับลินอะไรเงี้ยแล้วก็เผอิญว่าพี่เป๊กครับมันมางานงานหนึ่งเห็นเขาบอกว่ามีตู้ขอเสียงด้วยนะครับซึ่งผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นตู้หน้าตาประมาณไหนอะไรไงแล้วก็ไหนๆก็พี่เป๊กมาแล้วเดี๋ยวจะพาพี่ต้นกับลินไปหาพี่เป๊กไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะเพราะว่า
กลับไปแล้วมั้ง
มันมาตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนแล้วเราก็มาทำธุระพอดีเดี๋ยวพาทุกคนไปนะครับให้ไปดูในงานนะว่าแบบงานมันจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่วันนี้คุณมาดูหญิงแล้วป่ะเนี่ย
ใช่ผมรู้สึกว่าการส่องหญิงมันเป็นจิตวิญญาณของคนโสดคำถามคือเซ็นเตอร์พอยต์อยู่ไหนอะ
ผมเพิ่งลงรถทัวร์จากบขสเมื่อกี้เองอะ
เขาบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยคนที่อยู่สยามนะทุกคนหน้าตาดีทุกคนเราสองคนเนี่ยไม่ใช่เด็กสยามแต่ทำไมเราหน้าตาดีกันจังวะ เอ้ยหันกล้องใส่ตัวเองไปดิ นี่
ฝากเพลงเคยหวานใจด้วย
<laughs> เซ็นเตอร์พอยต์อยู่ไหนสยามสแควร์วัน เห็นบอกมี influ หลายท่านมาเยอะมากเลยนะก็มี Parkmalody มีเป็กจักรจี้
อย่างคนนี้อย่างคุณนี่เรียก influ ไหม
influ ที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
influ ที่ในทวิตเตอร์ที่ว่านัดหญิงให้คุณไหม
ถ้าเกิดติดแฮชแท็กปมดก็ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรงั้น
เคยมีคนทักมานัดเจอ
ไม่มี
คุณนัด
ศิลปินวันนี้มีปาร์คจักรจี้
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
ไอ้ปาร์ค
เดี๋ยวหลุดอันนี้คุณหลุดนะนี่คุณต้องตามหาอะไรนะ
หาเซ็นเตอร์พอยต์นี่ไงเซ็นเตอร์พอยต์นี่ไง
คุณจะไปพูด เห็นไหม
เอ้าเจอเลยทุกคน นี่คือให้ดูคุณแพนไหมวะเนี่ย ตู้ขอเสียงนะครับทุกคนมันตู้ขอเสียงแน่นอนเพราะว่าอะไรไมค์ใหญ่มากไมค์ใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดู
ไมค์คุณใหญ่ไหม
ไมค์ผมก็ประมาณนึงเดี๋ยวเราลองดูว่าในตู้นี้มีอะไรทุกคนแล้วก็เห็นบอกมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากมายเลยเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไง
คุณชอบไหม
ชอบน่ารัก
จริงเหรอคุณพูดอย่างนี้กับลูกค้าทุกคนเลยนะผมว่าคุณหนักแล้ว
ใช่ ผมก็ไม่หนักอะไรผม พี่ชายผมแต่งตัวเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่คือสิ่งที่มันแต่งมางานในวันนี้เขาบอกอยากได้ธีมเขียวอีนั่นเขียวนีออนเลยคนมองทั้งสยามอะไม่ใหญ่ขนาดนี้ เอาจริงนะยังไม่รู้เลยว่าข้างในอะ
ไม่รู้เรื่องแล้ววันนี้
ยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน พร้อมแล้วไป
คุณเดิม
เฮ้ย
ขออีกสี่
ผมมีสีเขียว
ค่ะได้เลยอุ้ยท่านนี้เลยค่ะขออีก3ท่านใครมีสีเขียวอยู่ในตัววิ่งมารับของรางวัลเลยอุ้ยโอเคทั้ง3ท่านนี้มีสีเขียวอยู่ในตัวงั้นแจ ไปเลยกับสบู่สมุนไพรจากอิงออนปรบ
คุณต้องใช้นะ
ผมได้สบู่อิงออนด้วย
มือนี่เลย ทำไมใช้อยู่ด้วยใช้สูตรไหนคะใช้ทุกสูตรเลยโอ้โหเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างดีมากเลยชื่นชอบมากๆเลยรับไปเลยค่ะปรบมือนี่นะคะมอบสูตรส้มมะละกอให้ไปเลยโอ้โห
ขอบคุณครับ
และน้องชายสุดหล่อ
เขาไม่ถามเลยผมต่อเลยใช้ดีมากทำไมของผมเขาไม่ถามอะไรเลย
นี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะก็สามารถไป
เขารู้คุณมุ่งไง
อาบน้ำให้ผิวดีผิวสวยแบบตะโกนอัน
<laughs>
ฟอกหน้า
นี้สามารถใช้ได้นะคะทุกวัยกันเลยทีเดียวค่ะเอาล่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรม
ใช่มันเป็นสบู่สมุนไพรแล้วก็อันนี้สูตรส้มมะละกอทุกคนเคยเอามะละกอแบบเคยกิน
สนุกๆค่ะแต่ว่าทุก
เฮ้ยกู
มะละกอไหม
ท่านค่ะต้องบอกว่าเดี๋ยว
เคยใช้
จริงเหรอ
เราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้
กูกินเข้าไปเลย กูกินอัน
นี่คือตู้ขอเสียงแลกผิวสวยนะครับผมเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในโอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่แค่มึงกูด้วยกล้อง
แล้ววันนี้ก็คือสวัสดีครับ Parkmalody นะครับ
ขอดูชุดหน่อยดิ
นะฮะ
ไหนบอกคนไหนคุณบอกคุณกลับไปแล้วไง
ก็กำลังจะกลับนี่ไงไปงานต่อไปงานกับแบงค์
จริงเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วคุณรู้สึกว่าอิงออนเป็นยังไงบ้างครับในงานนี้
ใช่ต้องไป ใช่ คือวันนี้คือตอนแรกอะมาถ่ายงานนี้ก็คือเป็นคนแรกที่ทำป้ายเขาพัง
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่า MC ข้างในตู้อะเขาบอกว่าออกไประวังชนนะครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยชนแม่งเลยก็คือหลุดเขาบอกว่าเขาทำป้ายเนี้ยตั้งแต่4
อ๋อ
ทุ่มเมื่อคืนเสร็จตอน8 โมงเช้า
อ่า
พังตอนกูมา10 โมง แล้วก็ฝากด้วยนะครับกับช่องเป็กจักรจี้นะครับ
ใช่ครับ โอเค
แล้วคลิปนี้ตัดลง
ช่องกู
ใช่นะฮะกดนี่ฮะ
หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับนี่เป็นพี่น้องกันนะครับ
ใช่เหมือนกันอยู่
พี่น้องพี่มองแท้ๆเลยนะครับออกมาจาก
ใช่เนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ชอบการระวังแล้วเดี๋ยวชนนะ ทุกคนใครเข้ามาก็ระวังหัวนะฮะ ฟ้าบ ทุกคนเดี๋ยวหมอแนะนำก่อนตู้พอเราเข้ามามันก็จะเป็นแบบว่ามีไมค์ใช่ไหมแล้วก็มีจอให้เล่นแล้วก็มีระบบ AI ที่เรียกว่า Smart AI เขาสามารถแบบตอบโต้กับเราได้แบบจริงจังมาก
ถูกต้องเพราะว่า AI เนี่ยเรียนมาอย่างดีคุณพี่
นะครับเนี่ย เห็นไหม นี่คือ AI นะครับเดี๋ยวผม
เรียนจาก
ยิ่งกว่า iPhone อ่ะ
ใช่
อเมริ
AI ครับ
ครับ
คิดว่าสบู่อิงออนเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้แล้วผิวสวยใช้แล้วผิวเนียนผิวเด้งผิวเฉาเอ้ยผิวฉ่ำ
เดี๋ยว
ผิวฉ่ำ
ระบบ AI มีปัญหานะนี่อันนี้ผิวเช่าอันนี้คุณต้องแก้นะอันนี้ฝากอิงออนด้วยนะครับแก้ระบบ AI นี้ด้วยนะฮะไหนขอเสียงหน่อยสวยจริงอิงออนหลายเวอร์ชั่นเริ่มไปครับ
ขอ inner แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะเลือกมาหนึ่งเซตฮะ
เซตหย่อสูบพอสี่หมอสองหมอใส่ไข่เซตสี่แล้วกันผมชอบสี่ครับ
จริงอิงออนแบบร้องไห้
ผมต้องร้องเพลงแล้ว
เอา ร้องไห้
เขิน
สวยจริงอิงออนแบบเขินๆอ่ะ
อิงออน
เอ๊ะแปลกๆนะ
อันนี้ง่ายมากเลยรอดแล้ว
อะยังไงครับ inner แบบเออมองลงยังไงฮะมองลง
มงลงอันนี้เขาเรียกมงลง เชิดนี่ไงก็เป็นอย่างงี้เชิด
เออเชิด
ผมได้จริตพี่มาเยอะนะอันนี้ robot
เชิด อ่ะ robot หุ่นยนต์ฮะสวยจริง
สวยจริงอิงออน
อิง อ่ะ โกรธสวยจริงอิงออน
สวยจริง อิงออน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs>
ยังไม่กลัวขออีก
สวย อันนี้ต้องออกจมูกสวยจริงอิงออนมันมีผมต้องทำไงผมถึงจะได้อ่ะผมอยากได้อ่ะอยากได้สบู่อ่ะ
แค่คุณพี่มีเงินคุณพี่จะได้สบู่ไปใช้
อ๋อ มันก็เรื่องมาตรฐานทั่วไปเนาะ เราก็ไปแล้วขอบคุณมากทุกคนครับเมื่อกี้เราออกจากตู้มาแล้วนะครับแล้วก็นี่ทุกคนเห็นไหมนี่หูฟังยักษ์ ถ้าเกิดว่าผมมีหูฟังแบบนี้ขึ้นมาแล้วผม mix เพลงนะผมบอกเลยว่าหูแตกมันใหญ่แค่นี้ใครจะไปใส่ได้พี่มันใหญ่มากแล้วก็นี่ผมให้ดู product นะครับดัง concept ที่ว่าสวยจริงอิงออนสวยแบบตะโกนไปเลยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายมากมายเขาไม่ได้มีแค่สบู่อย่างเดียวเขามีครีมอาบน้ำมีอะไรต่างๆนานามากมายให้ทุกคนได้เลือกสรรแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทาง MC เขาแนะนำดูว่ามีอะไรบ้างผมอยากรู้ว่าครับว่าแบบว่ามันมีตรงนี้มันคือกิจกรรมอะไรครับ
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะให้ร่วมสนุกเป็นโชคอีกหนึ่งชั้น คือเมื่อกี้ได้เป็นผลิตภัณฑ์จากอิงออนไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้
คือคอนเซปต์เราเป็นคอนเซปต์สวยตะโกนดังนั้นนี่เลยค่ะ เรียนเชิญตะโกนออกไป เพราะว่าอันนี้เราจะแจกเป็นลำโพงสุกไหม
อย่าจับไมค์อย่างนั้นสิ
อุ้ย
ถ้าหมุนได้ตู้ขอเสียงแลกผิวสวยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะได้รับลำโพงไปเลยแบบ
แล้วหมุนแบบไหนถึงได้เบอร์คุณนะครับดูนะ
ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามหมุนเลยค่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไง
เดี๋ยว
ไม่ได้โกงด้วยนะ
เขาเล่นอย่างนี้เหรอเขาใช้อย่างนี้
เอาก็นี้มันล่วงผมเลย ผมโกงไหมครับ
ไม่ได้โกงเลยค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติ
แรกของวันนี้เลย
คนแรกของวันนี้ วาสนาผู้ใดเนาะไงผมโกงไหม
อันนี้คือได้จริงค่ะ
ผมได้จริง
อันนี้ขอไมค์ได้ไหมแล้วตัวเองเอาลำโพงไป ช่วยแล้วนะ
ถึงแม้ว่าเราจะหวานกันในตอนแรก กูไม่ให้
แต่ถ้าอยากได้ลำโพง Marshall นี่เลย ก็สามารถร่วมกิจกรรมออนไลน์ได้เลยค่ะ
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายกิจกรรมออนไลน์ไว้ให้
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น display product ของเราค่ะก็จะเป็นสบู่สมุนไพรจากอิงออน
นี่ให้ดู
มีด้วยกันถึง 3 หมวด วิงเนียนเด้ง ใช่ ก็คือจำกันง่ายๆเลยวิงเนียนเด้ง ถ้าเกิดวิง
อันไหนคือวิง
คือวิงอะค่ะ ก็จะเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของวิตามินซี ก็จะช่วยให้ในเรื่องของผิวกระจ่างใส หรือสูตรเด้งอะสมมติสูตรเด้งก็จะเป็นส่วนผสมจากนม เพราะว่าจะมีโปรตีนจากนมด้วยนั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือ backdrop ของอิงออนชวนเผยผิวสวยตะโกนนั่นเองนะครับผมเราก็เดี๋ยวเราไปเนียนๆถ่ายแล้วก็เนี่ยมีคนมาถ่ายเราเงี้ยเราดูเหมือนแบบเป็นเซเลบที่แบบว่าเนียนมาเข้างานกับเขาด้วยอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาถ่ายกันดูแล้วก็แต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมมางานเนี้ยเพราะว่าพี่เป๊กรู้จักกับทางแบรนด์นะครับผมแล้วก็พี่เป๊กบอกตลอดเลยว่าเจ้าของแบรนด์เป็นคนที่แบบเก่งมากพัฒนา product ตลอดเวลาดู product ที่เขาเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในมุมมองผมมองว่าเป็นคนที่เก่งมากนะแล้วก็อยากจะอวยพรให้สบู่อิงออนนะครับสวยแบบตะโกนปังแบบตะโกนต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้ปังแบบสบู่ก้อนนี้เนี่ยผมให้ดู
อันนี้คือ
สบู่
คุณอยากกลับบ้านไหม
ใช่ผมจะเอาไปถูคิดว่าสบู่หมดกี่โมงถ้าเกิดว่าเป็นตรงนี้
โอ้น่าจะใช้ยันลูกนะ
<laughs> นึกภาพถ้าเกิดแบบรบกวนนะครับอิงออนนะครับถ้าเกิดเห็นคลิปนี้นะครับรบกวนทำสบู่ไซส์นี้ไหมผมใช้ด้วยจริงๆไอ้แล้วมันไม่ใช่การถูแบบนี้นะคือวางกับพื้นแล้วก็สไลด์
อ่า
คุณนะ <laughs> คุณ
คนดูเยอะเหมือนกันนะ และเวลาต่อจากนี้ไป
ขอเชิญเขียบผู้มิกอะไร หลังจากที่วันนี้เราได้เจอพี่เป๊กไปแล้วนะครับ ซึ่งตกใจไหม <laughs> ไม่ได้ตกใจให้เจอมันนะ มันเข้ามาแบบตกกระจายมากนะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราต้องแยกย้ายกันแบบนี้ไงก็ฝากกิจกรรมนี้ไปด้วยนะครับอิงออนชวนเผยผิวสวยแบบตะโกนนะครับ มีอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่นี่มีกิจกรรมให้ลองเล่นกันเยอะมาก มีตู้นี่นะ ตู้ขอเสียงแลกผิวสวยนะครับ คือแบบสวยแบบตะโกนเลยนะครับ แล้วก็มีโซนแสดง product มีวงล้อหมุนเสี่ยงโชคด้วยอะไรต่างๆ นานาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะมาเล่นกิจกรรมนี้ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ใครที่มาทำกิจกรรมแล้วก็ มาบอกผมด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ได้ของอะไรไปบ้างนะครับ ที่นี่เขาแจกกันยับมากๆ แล้วก็ฝากอิงออนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับผมฝากอิงออนนะครับยังไงก็จดและจำด้วยนะครับว่าชื่ออิงออนสบู่อิงออนท่องพร้อมกัน 1 2 3 สบู่อิงออนพูดพร้อมกันสบู่อิงออนพูดพร้อมกันสบู่อิงออนย้ำสบู่อิงออนกลายเป็นกูอะ basic ที่สุดแล้วในงานนี้
เพราะว่า
ดูพี่เป๊กแล้วก็ดูพี่ปอ สุดๆแล้วครับคนนี้
จะต้องแกล้งปิมไม่ใช่เหรอ แล้วมึงดูเขาแล้วเหรอ มึงเห็นเนี่ยนี่ก็อยู่ตรงนี้โอ้โหดูก็
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน